วันนี้ผมก็มาอยู่ที่ บ้านบุตะโกนะครับ อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาครับ วันนี้ผมจะพาท่านมาชม รีสอร์ทครับ รีสอร์ท บนเนื้อที่4ไร่ครับแต่เอกสารเป็นภบท.5นะครับ เจ้าของต้องการขายอยู่ที่7ล้านบาทนะครับ ห่างจากตัวอำเภอวังน้ำเขียวเพียงแค่ 2.2 กิโลเมตรเท่านั้นครับ ไปครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมภายในรีสอร์ทกันเลยนะครับ เราเข้ามานะครับด้านซ้ายมือนะครับจะเห็น เป็นลานโล่งๆครับ เป็นลานสำหรับกางเต็นท์นะครับ สวยมากครับสำหรับลูกค้าสายแคมปิ้งนะครับเหมาะมากๆครับรีสอร์ทของเราจะติดถนนเส้นที่จะไป วัดท่าซุงนะครับ แล้วก็ ไปแหล่งปฏิบัติธรรมนะครับไร่ปลายตะวันนะครับ ทางเดียวกันครับ แล้วเราจะไปดูด้านในนะครับด้านในก็เข้าไป จุดแรกเลยนะครับจุดแรกก็จะเป็น บ้านหลังใหญ่ครับบ้านหลังใหญ่ จะมี2ห้องนอนครับเป็นห้องแอร์นะครับแล้วก็มีห้องรับแขก แล้วด้านบนจะเป็นห้องสำหรับ นอนได้อีกนะครับเป็นสำหรับพักเป็นหมู่คณะครับที่มาเป็นหมู่คณะครับผม ด้านขวามือก็จะเป็นโรงอาหารนะครับเป็นโรงครัวโรงอาหารครับสำหรับเตรียมอาหารหรือนั่งดื่มสังสรรค์นะครับ อยู่ด้านขวามือครับ มองเข้าไปทางทิศเหนือนะครับก็จะเห็นโอ้โหบรรยากาศสวยมากๆเลยครับ ธรรมชาติล้วนๆครับ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดู บนเรือนหลังใหญ่นะครับ ขึ้นมานะครับ ตรงระเบียงครับสามารถเดินชมวิวลานกลางเต็นท์ด้านหน้านะครับ มองเข้าไปจะเห็นถนนครับถนนเส้นนี้จะออกเชื่อมไป ออก ปากช่องได้นะครับแถวไอ้ขนงพระแถวมิตรภาพ ออกเข้าตัวกรุงเทพได้เลยนะครับ ภายในห้องนะครับภายในบ้านหลังนี้ก็จะมี2ห้องนอนครับ2ห้องนอนนี้จะมีห้องน้ำ ในตัวนะครับ แล้วก็จะมีด้านหน้าคือ เป็นห้องโถงครับ จะมีทางขึ้นไปชั้นบนนะครับ พอลงมาจากเรือนหลังใหญ่ครับก็จะเห็น ลานเป็นทางเดินครับสวยงามมากครับ ออกมาอีกสักหน่อยก็จะเห็น บ้านริมน้ำครับตัวบ้านริมน้ำจะเป็น2หลังนะครับ2หลัง ตัวนี้จะเป็นห้องแอร์นะครับ สวยมากๆครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันนะครับ สองหลังก็จะเป็น1ห้องนอนครับ หลังละ1ห้องนอนครับห้องน้ำในตัวครับเป็นห้องแอร์ครับ มีระเบียงสำหรับชมวิวด้านหน้า ซึ่งเป็น บ่อน้ำครับ มีปลาหลากหลายนะครับ ด้านหน้าก็สามารถนั่ง ปาร์ตี้สังสรรค์กันได้นะครับแล้วช่วงระหว่างหลังต่อหลังครับเรามีศาลาครับ สำหรับให้นั่งพักผ่อนนะครับ จิบกาแฟ ตอนเช้าชมวิวนะครับมองไปด้านทิศตะวันออกครับจะเห็นทิว ภูเขาครับสวยมากครับ ตัวนี้จะอยู่ทางผ่านระหว่าง ที่จะไปวัดท่าซุง9นะครับสาขา9นะครับวัดท่าซุง แล้วสำนักปฏิบัติธรรม ไร่ปลายตะวันนะครับ แล้วก็มีรีสอร์ทอีก 2-3 แห่งครับที่นี่เป็นเนินสวย สำหรับพักผ่อนนะครับมีไร่สตรอเบอรี่และแหล่งท่องเที่ยวอีกเยอะแยะครับแถวนี้ครับมาแล้วไม่ผิดหวังนะครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับ4ไร่เราขายเพียง7 ล้านเท่านั้นครับผม ราคานี้ต่อรองกันได้นะครับผมหรือสอบถามมาได้ที่ผมยุทธที่ดินโคราชนะครับ 0934146125 ครับ ตัวนี้จะเป็นโซนด้านหลังครับจะมีเรือนไม้เป็นน็อกดาวน์นะครับ3หลังด้วยกัน หันหน้ามาทางทิศ ทางเดียวกันนะครับด้านหน้าก็จะมีโต๊ะหมู่นะครับสำหรับสังสรรค์นะครับ ตัวนี้3หลังนี้จะเป็นพัดลมนะครับเป็นพัดลมนะครับ สวยมากๆนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักมาสอบถามได้ครับหรือจะนัดมาชมที่จริงได้นะครับผม พิกัดก็บ้านบุตะโกครับอำเภอ วังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก่อนจบคลิปนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งครับเพื่อแจ้งเตือน เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิป ใหม่ๆที่ดินสวยๆนะครับ